ฉันมาที่ปราสาทชัคติสเซ Slovakia ปราสาทที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นบ้านของ Elizabeth Báthory เคาน์เตสกระหายเลือด ว่ากันว่านางทรมานและฆ่าสาวใช้บริสุทธิ์ไปมากมายเพื่อให้ผิวพรรณของนางคงความเยาว์วัย เมื่อก้าวเข้าไป ฉันสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่าน ฉันเดินตามทางเดินแคบๆ หินเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า ฉันได้ยินเสียงกระซิบแว่วมา เหมือนเสียงร้องไห้ที่ดังมาจากในกำแพง ไกด์บอกว่า ตรงนี้แหละครับ ห้องที่เคาน์เตสบาธอรีถูกขังเดียวดายจนสิ้นใจ ฉันมองเข้าไปในห้องเล็กๆ มืดมิด ไม่มีหน้าต่าง มีเพียงร่องรอยจางๆ สีแดงคล้ายเลือดติดอยู่บนผนัง ถึงแม้จะทำความสะอาดไปแล้วหลายครั้ง มันก็ยังกลับมาปรากฏให้เห็น คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ เสียงร้องไห้ยังคงก้องอยู่ในหู ฉันรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ฉันสาบานได้ว่าฉันได้ยินเสียงโซ่ตรวนลากไปตามพื้นหิน ตำนานของ Elizabeth Báthory ยังคงหลอกหลอนปราสาทชัคติสเซ เสียงร้องไห้ ความทรมาน และความกระหายเลือด ทั้งหมดนี้ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ รอคอยเหยื่อรายใหม่